แหม่ ยอมใจผมเนาะ
สวัสดี
เดี๋ยวลองตามไปของเขาใหม่
ออกมา
ได้ไหมได้ไหมได้ไหม
ได้เหรอ
ไปมาทุกคน ไปนะไปนะพี่บอล วันนี้ หนุ่มๆมาร่วมงาน
เสียงเป็นอะไรอ่ะ
เราพูดปกติไหมเราพูดปกติไหม
วันนี้เนี่ยมาร่วมงานดีเป็นไงบ้างสำหรับตัวเองเนาะ แต่ละคนวันนี้เป็นลุคไงบ้างคะ เราก่อนเลยค่ะ เลโก้ก่อนเลยลูก
ครับผมก็วันนี้มาในลุคแบบว่าแบบค่อนข้างที่จะเดนิมนะครับแต่ว่าก็เป็นแบบเดนิมแบบว่าร่วมสมัยแล้วกันนะครับเรียกว่าแบบเป็นแบบสไตล์ mix and match นะครับเอาให้แบบว่าให้ทุกคนอ่ะที่ได้เห็นลองจับไปแต่งตัวดูให้มันดูเป็นแบบแนว Gen Z วัยรุ่นแบบยุคใหม่นะครับผมแบบสามารถแต่งตัวยังไงก็ได้แล้วผมทุกคนก็จะมาแบบแต่ละตัวของตัวเอง
ใช่
เป็นยังไง
เรียกไม่แบบ
เป็นยังไงเป็นยังไง
หลาย layer เลยครับ ก็แบบเป็นสอง layer นะแต่ว่าตอนแรกเลยคิดว่าการใส่แบบว่าแบบ สาวแบบหรือเปล่าเยอะไปแต่ว่าถือว่า match แบบว่า
พี่ตุ้ยหลัก
ผมก็จะแบบเป็นผูกไทอะไรอย่างงี้เรียบร้อยหน่อยแต่กลัวจะแบบไม่เท่ก็เลยผูกมา3อันเลยครับวันนี้
หา3อันเลย
เป็นการแก้ปัญหาแบบเลือกไม่ถูกเลยจะผูกอะไรดีใช่แต่ว่า
เลยเอามาหมดเลย
ใช่แต่ว่าผมว่าเท่นะมันแบบสีมันถูกต้องอะไรอย่างเงี้ย
อะไรใหม่ๆเนาะ
อะไรใหม่ๆอย่างเลโก้เป็นไง
ซึ่งตัวปกติคือเราผูกไทเยอะขนาดนี้เลยเหรอ
แล้วแต่วันแล้วแต่วันอย่างวันนี้ไปแบบงานใหญ่งานใหญ่ก็เลยผูกเยอะใช่
ถ้าใหญ่กว่านี้ไม่ต้องมาหลงเลยเหรอลูก
อาจจะต้องลองดู
ลองพอดู
พี่ห้องกับพี่ห้องอ่ะ
ครับผมก็เลือกไม่ใส่เลยครับวันนี้จะเป็นผ้าแทนแบบสบายๆง่าย
ๆไม่เป็นไรทุกอย่างมันเกิดขึ้นเร็วมาก
มีสื่อเป็นลมค่ะ
มีไมค์อัน
ไม่ร่วงไปด้วย
แสดงว่าของพวกเธอแรง จากคอนเสิร์ต
ต่อเลยลูกต่อเลยค่ะไม่มีอะไรเกิดขึ้นค่ะลูกไปเลย
ครับผมแล้วไป
ผมนะครับก็เป็นชุดยีนปกติเลยครับแต่มีแขนกุดนิดนึง
ทำไมเราไม่เอาไทยไปให้ตุ้ยอ่ะทำไมเราไม่เอาไทยไปให้ตุ้ย
อันนี้เอาไว้ผูกเอว เป็น layer นิดๆหน่อยๆผมยืมตุ้ยมาอีกทีนึงครับ
นี่เขาเอาของผมไปเนี่ย
ผมยืมไปไม่นั้นตุ้ยมี4อันนั้นเนี่ย
แต่ผมให้แบ่งให้คนละหนึ่ง
ซึ่งโดยปกติเราแบบเป็นคนแต่งตัวแบบนี้ แต่งยีน
ใช่ครับผม
เป็นประจำไหมคะ
ผมใส่ยีนบ่อยสุดแล้วเอาจริงๆแบบมันเป็นรู้สึกว่าเป็น ลุคการแต่งตัวที่ง่ายหล่อง่าย
ยืนยันเลย
เรียกว่าหล่อง่าย
คือแบบเวลาเขาออกจากบ้านเนี่ยก็คือแบบเสื้อยืด
จริง
กางเกงยีนนี่คือแบบ
จบแค่นี้จบ
อะไรก็ค่ะ
ก็ เรียกได้ว่าอย่างที่บอกไปแล้วครับว่าส่วนใหญ่ลุคยีนเนี่ยมันจะมาในลุคที่แบบว่าทำให้รู้สึกว่าดูทางการนิดนึง แต่ว่ามันเป็นแบบการทางการที่สามารถแบบว่า casual ได้ด้วย มันเลยรู้สึกว่าสามารถปรับยังไงก็ได้ มันก็เลยเหมาะกับเลโก้ไงเลโก้จะแต่งยังไงก็ได้แค่แบบว่าลองหยิบยีนเข้ามาผสมแล้วรู้สึกว่าเข้ากันมากเลยครับผมอย่างตัวในก็คือไม่บอกที่ว่าจะไปเต้น
เนี่ยแหละมัน
ไม่บอกที่ว่าจะไปเต้นดุมๆต่อนะแต่ว่าอันจริงๆอันนี้คือ
นึกว่ามาจากคอนเสิร์ต
<laughs> อันนี้คือดึงมาจากหนาเกล็ดปลากระพงนะฮะ มาร้อยให้ดูเลยว่าแบบมันเข้ากันได้กับชุดยีนในวันนี้นะครับ
อ่ะ
สนับสนุนชาวประมงไทย
สนับสนุนการคมนาคมทางทะเลนะครับ
อ่ะให้ฝากนิดนึงค่ะแฟนๆที่เขาชื่นชอบยีน
เลโก้เลยลูก
เลโก้แล้วเหรอ
เลโก้เลยฮะ
มาที่คนเดียว
เดี๋ยวมันจะซีนใหญ่
งานนี้เลโก้เซ็นเตอร์ไง พี่ฝากบ่อยแล้ว
ครับผมยังไงก็ต้องขอฝากงาน Super Jeans Week ด้วยนะครับผมก็สำหรับใครนะครับที่ชื่นชอบยีนนะครับแล้วก็กำลังหาลุคในการแต่งตัวนะครับกับเสื้อผ้าแนวยีนนะครับก็อยากให้มารับชมงานนี้ได้นะครับ วันนี้พวกเราLYKN ก็ได้มาแบบว่าแต่งตัวแนวนี้ดูก็สนุกมากเลยครับแล้วก็พี่ๆของผมเนี่ยชอบกันมากเลย อยากจะให้ถามความรู้สึกหน่อยว่าแต่ละคนรู้สึกยังไงบ้างเล็กๆน้อยๆนะครับผม
ครับผมก็ดีใจที่ได้มาร่วมนะครับ แล้วก็เดี๋ยวจะมีแฟชั่นโชว์ด้วย ก็เราจะได้เป็นส่วนหนึ่งในนั้นด้วยก็ฝากทุกคนติดตามด้วย
ครับผม
ก็ผลงานต่างๆของเราLYKN Official แล้วก็มีโชว์ด้วยใช่ไหมพี่ฮง
ครับผมก็วันนี้ก็มีโชว์เล็กๆน้อยๆมาฝากทุกคนแล้วก็ หวังว่าทุกคนจะ enjoy ครับ
spoil ได้ไหมว่าโชว์มีอะไรบ้างครับคุณนัท
อ๋อโชว์นะครับผมก็จะมีเพลงของพวกเรานะครับผมแน่นอนว่า เราเตรียมโชว์มาประมาณ ไม่เยอะมากนะครับผมแต่ก็พร้อมให้ทุกคนได้สนุกแน่นอนครับผมเป็นเรียกว่าเป็นมินิคอนเสิร์ตหลังจากคอนเสิร์ตใหญ่ของพวกเราดีกว่า
นี่
ก็เห็นแบบแฟนๆแบบว่ายังติด tag อยู่อย่างเงี้ยแบบว่าเอามาแบบเล่นให้ดูแบบว่า
ใช่เผื่อใครไม่ได้ไปก็มาดูที่นี่ได้อะไรอย่างงี้
เพราะเราก็ขนเพลงมาพอสมควร
ครับผมก็ฝากด้วยครับ LYKN ครับ
อ่ะโอเคถามถึงคอนเสิร์ตเป็นไงบ้างคะโอ้โหสองรอบประทับใจแค่ไหน
สนุกมากเลยครับผมรู้สึกว่าแฟนคลับ ได้ผลตอบรับดีมากๆครับแฟนคลับก็ ไปดู feedback มาก็เขาก็ชอบเหมือนกันครับผมสนุกเขาบอกสนุกกันผมก็ดีใจครับที่พวกเขาได้รับความสุขจากพวกเราไปนะครับ
ของพี่นัทเขาชอบ part ไหนคะ
ชอบทุก part เลยครับผม
หรอโอเคของพี่
เพราะว่าพี่ยังติดอยู่ part หนึ่ง
part ไหน
เสื้อเชิ้ตขาว
อ๋อเสื้อ
มันหลุดง่ายขนาดนั้นเลย
นึกว่า part ปั่นจักรยานนะ
นึกว่าจะชอบผมปั่นจักรยาน
ไม่แค่กระดุมมันหลุดง่ายกระดุมมันเห็นแล้ว
มันหลุดง่ายครับผมเต้นเต้นอยู่มันชอบหลุดเองเขาเย็บมันหลวมไปหน่อย
แฟนๆ feedback มาว่ายังไงคะเพราะเหมือนว่าก่อนคอนเสิร์ตเขาก็คาดหวัง
เขาดุผมกันใหญ่เลยแบบทำไมต้องทำแบบนี้ ผมก็ ขอโทษด้วยนะครับผม เป็นอุบัติเหตุ ทางเทคนิคในระหว่างโชว์
วอนสังคมให้อภัยได้ไหม
ขอโทษสังคม
ขอโทษด้วยนะครับนัทผิดไปแล้ว
แต่จะทำอีกไหม
นัทจะทำเอ้ยไม่ทำอีกนะครับ
จะทำอีกให้หนักกว่าเดิมไหมคะ
หนักกว่านี้ได้อีกเหรอครับผมว่ามันประมาณนี้แหละครับประมาณนี้
ตัว เองก็ได้แบบว่าได้ทำในสิ่งที่เรารักบนเวทีอะไรอย่างเงี้ย
อ๋อครับผม
ได้เป็นตัวของตัวเองอะไรอย่างเงี้ยความรู้สึกดีใจไหมครับที่หลายคนชื่นชมใน feedback ของเรา
จริงๆต้องบอกว่าการที่ได้เลือกพูดออกไปบนเวทีเป็นความกล้าที่แบบว่า ใช้ความกล้าเยอะมากเลยครับผมแต่ว่าต้องบอกก่อนว่า คือในภาพรวมของเลโก้เนี่ยอาจจะดูแบบว่าชัดเจนมากสุดว่าเราแบบกล้าแสดงออกครับผมแต่ว่าอยากจะบอกว่าภาพรวมของคอนเสิร์ตเนี่ยคือทุกคนได้แสดงความเป็นตัวเองกันทุกคนเลยทั้ง 5 คนเนี่ยครับผมทุกคนได้แบบทำสิ่งที่ตัวเองถนัดทำในสิ่งที่ตัวเองรักทุกๆคนเลยแต่แค่แบบณวันนั้นเลโก้ได้เป็นตัวแทนพูดแทนเพื่อนๆเฉยๆครับผมแต่ว่าต้องบอกเลยว่าแบบ คนไทยเป็นชาติที่น่ารักมากๆเลยครับผมแบบแฟนคลับไทยแฟนคลับ ทำให้แบบว่าเหมือนแบบมันเป็นบ้านเราอ่ะแล้วเขาทำให้รู้สึกว่าแบบคือบ้านที่เราปลอดภัยอย่างเงี้ยครับผมจนทำให้แบบทุกคนที่มองเข้ามาจากต่างที่ต่างมาต่างแดนอะไรเงี้ยรู้สึกว่าแบบ น่ารักแล้วเขาอยากที่สนับสนุนต่อด้วยเช่นกันคือไม่ใช่แค่เลโก้นะครับแบบทุกๆคนเลยพี่ๆในวงด้วยเช่นกันครับผมใช่
อย่างเราคิดไหมว่า speech ที่เราพูดไปบนเวทีมันจะถูกแชร์เยอะขนาดนี้
คือ ชอบมากเลยครับการที่แบบทุกคนแบบหยิบหนึ่งประโยคของผมไปแล้วเขียนว่าเลโก้และพีพงศ์2025 อะไรอย่างเงี้ยมันรู้สึกแบบ <coughs> ได้เหมือนได้หนึ่งอาชีพเป็นแบบ life coach เล็กๆอะไรอย่างเงี้ย ใช่คือเป็นไปได้อยากขึ้นไปอยู่ชั้น 38 เลยอยากไปอยู่กับพี่อ้อยพี่ฉอดเลยเล็กๆครับผม
อันนี้เป็นสิ่งที่เลโก้เตรียมมาที่อยากจะพูดหรือว่ามันเป็นออกมาจากใจบนเวทีเลย
เชื่อไหมว่าตอนแรกแค่คิดว่าเราจะขอบคุณใครบ้างดีครับผมแต่ท้ายที่สุดเลยรู้สึกว่าณ moment ตรงนั้นคือมัน อิ่มใจมากๆเลยครับแล้วจนแบบ speech ที่ออกมามันคือออกมาแบบ รู้สึกว่าผ่านการกรองน้อยมากแต่ก็รู้สึกว่าเป็นสิ่งที่เรารู้สึกว่า อันนี้คือโดนใจแบบที่สุดแล้วแล้วก็เป็นความรู้สึกเราจริงๆมากที่สุดแล้วอย่างเงี้ยครับผมใช่
และอีก moment หนึ่งที่ถูกแชร์เยอะเหมือนกันยังไงคะกับคุณนั้น เกิดอะไรขึ้นคะ
มันจังหวะอะไรครับอุบัติเหตุ
มันจะ
ไม่เรียกว่ามันเป็น เหมือน ไมค์กระแทกฟันผมเล็กน้อยครับระหว่างโชว์
ไม่ตรงไปกระแทกฟันอาจจะไม่ได้มีใครพูดถึง
อ๋อ
น่าจะอีก
ไม่เรียกว่ามันเหมือนเป็นอะไรอ่ะ เหมือน
เป็น moment น่ารักน่ารัก
เป็นเรื่อง
ผมระหว่างพี่กับน้องใช่ครับผม
ครับ
ทุกคนเห็นเลโก้ไปให้สัมภาษณ์ว่าวันนั้นเพราะเหตุผล
ผมคึกด้วยแหละวันนั้นอ่ะ
คือเรายอมรับเลยว่าเป็นไอ้นี่เรา ผ่านเราแต่
ไม่คือปกติถ้าเกิดเราอยู่ข้างหน้าสื่อเราก็จะวางตัวแบบตาม character อยู่แล้วอะไรเงี้ยผมคือเราจะไม่มีการแบบไม่ได้มานั่งทำอะไรอย่างงี้กันแบบบ่อยๆอยู่แล้วครับผมแบบ
แต่ว่าพี่ๆในวงเขาก็ดูแลเราดี
ใช่
เรียกว่าเราสนิทกันมากด้วย
สนิทกันมาก
เลยแบบ
เกินไปไหมไม่รู้ในสายตาคนอื่นแต่เรารู้สึกว่าแบบที่เป็นอยู่ตอนนี้ก็น่ารักดีครับผมใช่
มาที่พี่พงษ์บ้างค่ะ
ครับผม
ไอ้แวบไปแวบมามีคนเปิดวาร์ป
แต่คนบอกว่า
ครับ
คนที่
อ๋อน้อง
มหัศจรรย์มาก
โคโรจ็อบโคโรจ็อบ
น้องจ๊อบน้องจ๊อบจริงน้องจ๊อบก็เต้นกันให้กับ LYKN มานานมากแล้วครับแบบว่าตั้งแต่พวกทัวร์ในหลาย
ใช่
ๆ ที่ ก็จริงๆตั้งแต่อลิสเลยอะไรอย่างงี้ก็ได้ทำงานกับน้องจ๊อบมาเนิ่นนาน ก็ดีใจมากที่
เป็นผู้ที่ถูกเลือก
เป็นผู้ที่ถูกเลือกแล้วก็มีคนเห็นน้องจ๊อบมากมายก็ดีใจกับน้องจ๊อบด้วยครับ
ซึ่งมีคนแชร์ด้วยว่ามีการจับผิดกันเกิดขึ้นว่าหายไปตอนไหนแวบตอนไหน
ครับผมใช่
ได้เห็นบ้างไหมคะ
ก็เห็นครับเห็นตลอด แต่ก็มันเป็นเสน่ห์ของโชว์แหละมั้งครับ เพราะว่าตอนที่คนดูคนก็ไม่ได้คงไม่ได้สนใจหรอกว่าผมจะเปลี่ยนตัวตอนไหน แต่พอมาแบบดูหลังโชว์แล้วแบบอ๋อคงเปลี่ยนตัวตอนนี้แล้วก็เริ่มวิ่งตอนนั้นใช่
ตอนนั้นตื่นเต้นไหมว่าแบบโอ้โหเพราะโชว์นี้มันเอาจริงมันจังหวะมันต้องดีมาก
ใช่ก็ตื่นเต้นมากครับ ตอนแรกที่ไปบีบพี่ๆเขาก็บอกว่าพี่ผมอยากทำอย่างหนึ่งแต่ยากมากเลยนะ แต่ว่าทำแล้วเท่มากเลย
เออ
อะไรอย่างงี้พี่เขาก็บอกคงจะเต้นแค่เพลงครึ่งเองเหรอ แล้วก็ให้ใครมาเต้นต่ออะไรเงี้ยครับผมว่าเออพี่ลองทำดูมันเท่มากเลย ผมจะไปโผล่ชั้น3อะไรเงี้ยใช่
โดยปกติเราวิ่งเร็วแค่ไหนคะโดยปกติผมวิ่ง
อ๋อ
speed ขนาดไหน
มันหมาทิชชู่อะค่ะ รู้จักหมารู้จักหมาหมาทิชชู่ไหมเอ่ย
อะไร
หมาทิชชู่หมาขาวๆที่มันขนแบบหูยาวๆแล้วกระพือกระพืออะคือมีโอกาสได้ดูวัน run through อย่างเงี้ยครับผมใช่แบบเหมือนพอ run through เสร็จแล้วเขามีการแบบซ้อมเพิ่มนิดหน่อยของพี่ฮงอะไรเงี้ยซึ่งปกติตอนซ้อมเขาใช้ลิฟต์แต่วันนั้นเหมือนเขาอยากลองแบบวิธีใหม่ๆ
คือผมว่าบันไดมันเร็วกว่าลิฟต์
มันเร็วกว่า
แต่จริงๆคือมันทันอยู่แล้วอะคือแบบวันแรกทางมันจะใกล้หน่อย เพราะว่าเป็นทางที่แบบลิฟต์อยู่ทางนั้นพอดี แต่วันที่สองต้องแบบเหมือน
เปลี่ยนที่
ตัดผ่านแล้วก็
ฝั่งหนึ่ง
แล้วก็ไปอีกรอบหนึ่งมันก็จะไกลกว่า
คือต้อง วันแรกวันสองพี่ฮงโผล่ไปคนละที่ด้วยเช่นกันครับผมวิธีการเดินทางก็จะแบบยากขึ้นแบบแตกต่างกันไปด้วย
ใช่ ใช่ มันจะมีคลิปหนึ่งที่แฟนคลับถ่ายเห็นผมเห็นป่ะว่าไปเดินแบบตอนเช้าใน Impact ตอนเช้าตรงข้างบนอะไรเงี้ยแต่ผมนั่งดู survey อยู่ผมต้องวิ่งทางไหน
เขาบอกไหมคะว่าแบบเขามีกำหนดเวลาไหมคะว่าจะต้องแบบ
ภายในกี่วินาทีอะไรเงี้ย
มีครับเหมือนเขาทำเพลงมาประมาณนี้แล้วบอกว่าไหวไหมพงประมาณนี้ประมาณแบบ40 วิ50 วิอะไรเงี้ยผมว่าเออสบายมากพี่ได้ชิวๆอะไรเงี้ย
45 50วิเองเหรอ
ใช่ใช่ครับ แล้วก็ได้อยู่ แล้วก็สนุกมากเพราะผมวิ่งแป้นเลย
อ่ะอีกคนหนึ่งในคอนเสิร์ตนี้ คุณได้ท้าทายความกลัวของคุณไปเยอะมากนะคะกี่
อะไรนะครับ
นี่คือขึ้นความสูงเยอะที่สุดในชีวิตแล้วปะ
กลัวความสูงอยู่แล้วอะไรอย่างเงี้ย
ใช่ก็เยอะครับคือผมก็ไม่รู้หรอกว่าที่ผ่านมามันสูงขนาดไหนสำหรับผมแค่ลอยพื้นมันก็สูงหมดอะไรเงี้ยสำหรับผมอะ
เออ
ใช่แต่ว่าสำหรับผมอันนี้มันยากกว่า เพราะว่ามันมีแบบหลายเทคนิคที่เราอยู่บนนั้นอะไรเงี้ยอะอย่างปีที่แล้วมันจะมีแค่เขาเรียกแบบลอยพื้นขึ้นกับสลิงอะไรเงี้ยแต่ปีนี้มันมีเหมือนแบบตอนโชว์เปิดตัวที่เป็น truck ก็เป็นเหมือนเปิดมากับแผ่นนั้นๆอะไรเงี้ยแล้วก็มีแบบมีสลิงมีลิฟต์ตรงกลางที่เดี๋ยวต้องเปียกน้ำอะไรเงี้ยก็แบบยากครับแต่ก็สนุกครับเหมือนพอคือเราทำใจมาแล้วว่าปีเนี้ยต้องขึ้นอะไรเงี้ยก็เลยไม่ได้กลัวเท่าปีที่แล้วรู้สึกว่า control ได้มากขึ้น
แต่ว่าคือไม่ได้มีภาวะอะไรใช่ไหมคะพอหลังจาก
ก็มันก็แค่กลัวอะไรเงี้ยมันก็อาจจะแบบว่ามีมึนๆอะไรเงี้ยครับถ้าแบบว่าไปนานๆแต่ว่า
ดมนี่มีอะไรนะ
แอมโมเนีย
แอมโมเนียคู่ใจ
ยาดมเอาไม่อยู่
คู่ใจ
จริงเหรอก็คือต้องพกไว้อย่างเงี้ย
ก็พกไว้ครับเป็นแบบเครื่องราง
ก็คือลง
ลงปุ๊บพี่มีพี่คนนึงวิ่งชาร์จปุ๊บปุ๊บ
ใช่แค่จะยัดเข้าไปในรูจมูกแล้วจริงๆแล้วแต่ว่า
มันทำให้แบบว่าหลังจากนี้เราไม่กลัวแล้วไหม
เออมันกลัวเหมือนเดิมครับแต่หมายถึงว่า
มันรู้วิธี
มันรู้วิธีว่าอยู่บนนั้นแล้วเราจะทำไงได้บ้างอะไรเงี้ยแต่มันก็เหมือน challenge ตัวเองว่าแบบเราก็ไม่ได้อยากขึ้นไปแล้วอยู่เฉยๆแบบลอยเฉยๆอะไรเงี้ยเราก็อยากขึ้นไปทำอย่างอื่นด้วยอะไรเงี้ย
balance ความรู้สึกตัวเองได้แล้ว
ใช่ก็ดีขึ้นครับ
อ่ะอีกคนสุดท้ายค่ะ
ซีนเรา
บนเวทีเห็นบอกว่าแบกรับความกดดันไปเยอะ เออทำไมถึงรู้สึกว่าคอนเสิร์ตนี้มันหนักสำหรับเราขนาดนั้น
ด้วยความที่มันเป็น Impact scale มันใหญ่มากแล้วก็อาจจะขึ้น Impact ก็จริงแต่ว่าไม่เคยขึ้นแบบที่ต้องโฮคอนเสิร์ตจนนานๆเลยใช่แล้วไม่มีหลายเพลงมากซึ่งแล้วก็เพลงที่ผมเลือกเป็นเพลงที่ตอนแรกคิดว่าคนจะเข้าถึงไหม มันยากแล้วก็แบบเช่นแบบ Thriller Michael Jackson เป็นเพลงที่แบบว่าคุณพ่อคุณแม่ฟังตั้งแต่แบบผมเด็กๆเลย แล้วกลัวว่าคนจะไม่อิน ใช่ครับแล้วก็ด้วย part เพลงรวมด้วยอะไรเงี้ยซึ่ง ด้วยความที่ผมเต้นตามเพื่อนไม่ค่อยทันอะไรเงี้ยก็จะเป็นคนที่แบบ รับท่าช้ากว่าคนอื่น จะยิ่งแบบ จะไม่ค่อยชัวร์เลยเท่าไหร่แต่ว่าก็เน้นซ้อมหนักมากขึ้นนะในช่วงใกล้ๆแต่ว่าให้แบบว่าให้มั่นใจที่สุดเลยเพราะว่ากดดันมากๆอย่างที่พี่ยงบอกในคอนเสิร์ตว่าร้องไห้ไปกับคอนเสิร์ตก็ร้องไห้จริงเพราะว่ามันแบบ กลัวจะทำไม่ได้ตรงนี้นะเพราะว่า มันเป็น impact คนมาเห็นเราทุกอย่างเลยทุกวินาทีเลยก็เลยแบบต้องทำให้ดี
ซึ่งพอผ่านมาสองรอบเรา happy ขึ้นไหมคะมันแบบโล่งอกเลยไหม
เหมือนแบบ
เหมือน
พี่นัทอยู่ที่
ไอของพี่นัทเขานั้น
เหมือนแบบพอเรา ขึ้นคอนอ่ะมันองค์มันลง ใช่เพราะว่าเหมือนแบบก็รู้สึกว่าเราจะเป็นอีกคนหนึ่งเลยเวลาแบบเราอยู่ในบน stage รู้สึกว่ามันก็เป็นข้อดีแล้วกันเพราะว่าเหมือนก็คุยกันว่า พอเราอยู่ข้างล่างเราก็เป็นอีกคนหนึ่งพอแบบอยู่ใน part โชว์แล้วแบบอีกคนก็อีกคนหนึ่งสองใช่แบบรู้สึกว่ามันแบบเป็นอาชีพในการแบบ part แบบ ที่พร้อมจะโชว์ตลอดเวลา
แต่ว่าสิ่งที่เรียกเสียงกรี๊ดคือวันที่สองขออีกทีได้ไหมคะมุกวันที่สอง
ไม่ครับ
ของดีมีครั้งเดียว
ของดีมีครั้งเดียว
โอ้โห
เดี๋ยวไม่แลเดี๋ยวไม่แลเดี๋ยวไม่แล
เดี๋ยวไม่แลเหรอ
จริงๆตอนแรกผมไม่คิดว่ามันจะดังคิดดังเพราะว่ามันเป็น
จริงเหรอเขาพูดมาอย่างมั่นใจมากเลยนะในคอนเสิร์ตว่าเสียงกรี๊ดจะต้องชนะ
ไม่เพราะว่าวันนั้นอ่ะวันทำ benefit อะครับช่วงแรกๆช่วงกลางวันเนี่ยแม่บอกว่าติดโบให้หน่อย
เยอะเยอะ
ไม่ติด
มันติดใจมันติดในใจ
แล้วแบบติดโบเยอะเว้ยลองเล่นหาสระโอหน่อยสักอย่างอะไรเงี้ยลองเล่นก็เลยคิดออกตอนนั้นโอเคเล่นเลยอะไรเงี้ยใช่
คือคิดออกตอนนั้นเลยเหรอ
ใช่ครับ
ไม่ได้เตรียมมาก่อนแบบ
คือไอ้มุกแรกมันแป๊กไงอยู่ดีหัวก็รันแบบต้องหามุก
ต้องแก้ต้องแก้
ต้องแก้หน่อยต้องแก้งานหน่อย
ดึงกราฟดึงกราฟ
ใช่อยู่ที่แบบดึงขึ้นมาแล้วก็เออสระโออะไรโอโชว์อะไรก็เจอพอดีใช่
เวทีสั่นเลยแหละ
ตอนนี้ก็คือไม่ติดแล้วใคร
ไม่ติดแล้วไม่ติดแล้ว
ติดที่ Impact อย่างเดียว
ติดที่นั่นที่เดียว
สองแล้วก็สาม
อ่ะ ขออีกเรื่องหนึ่งล่าสุดกับพี่แบมแบม
ว้าว
เห็นว่ามีคนที่
มีคน
เสียน้ำตา
ทุกคน
ยังไงเรา
เล่าสิ
คือเรื่องมีอยู่ว่า
เรายังไม่ต้องเอ่ยชื่อเรายังไม่ต้องเอ่ยชื่อเรายังไม่
เรื่องมีอยู่ว่า คืออย่างที่ทราบกันดีว่าพี่ตุ้ยเนี่ยเป็นอากาเซ่มาตั้งแต่แบบ
เขาบอกว่าต้องเอ่ยชื่อ
ตุ้ยตุ้ยคือใครๆก็ชื่อตุ้ยได้ ตุ้ยเนี่ยเขาเป็นอากาเซ่ครับผมแล้วคราวนี้เขาก็เหมือนคือแล้วอุปนิสัยของคนชื่อตุ้ยเนี่ยเขาจะแบบพูดเยอะเสียงดัง friendly ดีดา energy สูงแบบไม่ค่อยอยู่นิ่งใช่ไหมครับผมแต่ว่าครั้งเนี้ยจำได้เลยว่าพอรู้ว่าจะต้องมีคิวเนี่ยคือมารีบแต่งหน้าเลยหนึ่งรีบแต่งหน้าทำผม สองเลยนิ่งมาก เหมือนเข้าฌานอารมณ์เหมือนตอนอยู่บนสลิงเลย สี่เลยมีการบีบ
บีบบีบบีบ
ขออนุญาตนะฮะ อะไรก็ได้มึงอย่าบีบกูนะ นี่มึงอย่าชวนมึงไม่ต้องบอกแล้วว่ากูชอบเขา
อย่าบิ้ว
อย่าไปบิ้วอย่าไปบิ้วและเชื่อไหมภาพข้างในที่เราเห็นว่าตั้งแต่พี่แบมแบมเดินเข้ามา พี่ตุ้ยคือนั่งเก็บขาปุ๊บมือแตะเข่าปั๊บหลังตรงปุ๊บ
ไม่เคยเงียบขนาดนี้มาก่อน
มองแล้วยิ้มแบบเหงือกหมู เหงือกแฉ่งเลย แล้วยิ้มแบบ อยู่ตลอดที่พี่แบมแบมอยู่เหงือกแฉ่ง
ไม่มันจะมีการต่อท่าด้วย
ใช่
ซึ่งคนอื่นเนี่ยโอ้โหพยายามแทบตายในการเต้นแต่นี่ไม่ต้องครับ
เข้าขากันดีเหลือเกิน
เขาเต้นได้แล้ว
คือเพลงพี่แบมเนี่ยคือเพลง GOT7 เนี่ยคือ
ลายมันเข้าลายมันเข้า
เออ groove คือใช่เลย แล้วคราวนี้คือต้องบอกก่อนว่าอันนี้คือความน่ารักของพี่แบมแบมเขาคือพี่แบมแบมเขาอยู่แบบไม่ได้อยู่ทำ challenge เฉยๆเขาอยู่แบบรับท่า challenge ด้วย อยู่พูดคุยด้วยอยู่ให้แบบแจกของอัลบั้มด้วยอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็อยู่พูดคุยด้วยอะไรเงี้ยก็เลยได้มีโอกาสพูดคุยกับพี่ตุ้ย พี่ตุ้ยแบบคุณคุยอะไรกับพี่แบม
คือตอนนั้นผมร้องไห้เลยนะวันนั้นอะคือเหมือนแบบผมร้องตั้งแต่เขาเรียกว่าอะไรวะตั้งแต่เราเต้นเสร็จใช่ไหมแล้วก็เดินเข้าไปจะขอเขาถ่ายรูปใช่ไหมแล้วก็เดินเข้าไปแล้วผมก็แบบว่าผมก็บอกเขาว่าแบบเนี่ยผมอยากเป็นบอยแบนด์ของ GOT7 เลยอะไรอย่างงี้ แล้วเขาก็พูดเป็นเหมือนแบบคำ sensitive ของอากาเซ่มากว่าแบบว่าครับไม่เป็นไรครับแบบ GOT7 ไม่ไปไหนหรอกอะไรอย่างงี้
เราก็เลย
ไปเลยหลังจากนั้น
ไปเลยจริงแต่ว่า
ตรงเลย
เพิ่มอรรถรสทุกคนลองจินตนาการภาพคุณเป็นบุคคลที่ 3 มองเข้าไปเห็นเขาสองคนคุยกัน แล้วลองคิดเล่น ๆ ว่าตรงมุมขวาของม่านตาเราเนี่ย เป็นโลโก้ บริษัทประกันสีฟ้า และทุกอย่างมันจะเป็นแบบ mood ที่แบบ ซึ้ง เรามองแล้วก็รู้สึกว่า เออเด็กคนนึงเนาะได้เจอความฝันของเขาอะไรอย่างเงี้ย
พอเดินออกมาเห็นก็เห็นสี่เหงือกยิ้มกันอยู่เต็มเลยมีความสุขกันมาก
โอ้ปอบไปได้ไม่ทันเลยครับเมื่อกี้
จริงๆเลยก็คือ
ครับผม
เพราะคุณก็ไปนั่งตากฝนอยู่ในวันนั้น
ไปนั่งตากฝนคนแชร์เต็มเลย
ใช่คือเอาจริงๆเลโก้ก็รู้จักพี่แบม ทำพอพี่แบมไม่เหรอครับทำให้เลโก้รู้จักเกาหลีแล้วได้รู้จักแบบเคป๊อปอย่างเงี้ยครับผมใช่ก็เลยแบบรู้สึกว่าตัวเองก็ตามมาแบบประมาณนึงเช่นกันครับฟังเพลงเกาหลีเยอะมากฟังเพลงGOT7เยอะมากเช่นกันครับผมแต่ว่าพอมาเจอพี่ตุ้ยแบบอันนี้คืออากาเซ่เข้าเส้นจริงๆฮะคือกรีดออกมาเป็นสีเขียวอะ
ที่เราลงรูปแล้วแปะหน้าเพราะอะไร
เพราะหน้าไม่ได้เลยครับตอนนั้น
อ้าวแต่เราแต่งหน้ามาไม่ใช่หรอ
แต่งมา
ไม่มันกำลังร้องไห้อยู่ตอนนั้นกำลังร้องไห้อยู่ใช่
ร้องไห้แต่ฝืนยิ้มอะเพื่อให้รูปดีอะ
ยิ้มทั้งน้ำตาค่ะ
จริงบิวกินเลยตอนนั้น จริงทั้งน้ำตาบิวกินเลย ใช่แต่ก็แบบพี่เขาน่ารักครับ
น่ารักมากน่ารักไหมพวกเรา
มาตอบเมนต์ด้วยอะไร
น่ารักเนาะพวกเรา
อ่ะโอเคนะคะโอเคค่ะขอบคุณค่ะ
ขอบคุณมากครับฝาก LYKN ด้วยครับฝาก LYKN ด้วยครับ
อ่ะมองตรงนะจ๊ะเด็ก
ตรงไหน
ขอภาพนิ่งกล้องนี้นะคะกล้องนี้นะ มือถือกล้องนี้ต่อนะคะ1 2 3 1โอเคค่ะ
สายตากล้องนี้นะคะ
ไม่อยู่กันไม่อยู่นะคะมือถือกล้องนี้นะ1 2 3โอเคค่ะ กล้องนี้ต่อค่ะกล้องนี้ต่อ1 2
แต่ผมร้องเพลงร้องให้ผมก็ได้
อ๋อเหรอ
แต่ว่าพี่เพียนนะ
<laughs>
ตอนนั้นเพลง
<laughs>